กับเต็นท์ที่ได้รับความร้อนแรงนะครับ ตัวนี้ Mars ศูนย์แปด นะครับ เต็นท์เสาลมตัวนี้น่าใช้ยังไงนะครับสำหรับ Mars ศูนย์แปด นะครับ เราจะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้า ด้านไหนเป็นด้านหลังก็ได้นะครับ มันจะ connect กันโดยซิปนะครับ เพราะห้องนั่งเล่นอีก แปด ตารางเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อมาทีเดียวมันให้มาทั้งสองชุด ประตูข้างๆ ห้องนั่งเล่นนะ
สัปดาห์นี้จัดเต็มในการรีวิวเต็นท์เสาลมที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ครับ ซื้อครั้งเดียวได้ห้องนอนและห้องนั่งเล่นในชุดครบครันเลย เหมาะสำหรับท่านที่มีครอบครัวใหญ่ แข็งแรงกันพายุกันฝนห้องนอนมิดชิด ยกกันไปทั้งครอบครัวสบายๆกันไป อย่าเพิ่งไปไหนครับ วันนี้รับชมการรีวิวชุดใหญ่เต็มๆได้เลยครับ
เป็นท่อแอร์นะครับ ท่อแอร์ตรงนี้ ตรงหูมันก็มีที่รัดนี่ด้วยนะ แล้วจบในตัวเดียวเฮ้ยเสาลมมันจะรั่วง่ายหรือเปล่านะครับนะ
และเราพร้อมฝนของจริงมาดูกันเลยครับว่าน้ำจะเข้าหรือเปล่าตามมาเลยครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมหนุ่ยนะครับ วันนี้ผมเอาเต็นท์ที่ได้รับความสนใจและเรียกร้องนะให้ผมรีวิวนะครับ ซึ่งไม่มีใครทำรีวิวให้ดูเลยนะทำไมมันยากจังนะ วันนี้ผมจัดให้แล้วนะครับ กับเต็นท์ที่ได้รับความร้อนแรงนะครับ ตัวนี้ Mars ศูนย์แปด นะครับนะตัวนี้ไปขายที่งานฟิลสไตล์ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ตัวนี้เขาคือเขาแบบการันตีมาเลยว่าแบบแจ๋วแน่นอนนะเขากล้านะครับ เดี๋ยวเราไปดู overall โดยรวมนะครับ ว่าเต็นท์เสาลมตัวนี้น่าใช้ยังไงนะครับสำหรับ Mars ศูนย์แปด นะครับ ในตัวเต็นท์เนี่ยผมบอกก่อนนะว่ามันมีขนาดอยู่ที่ แปด ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ห้องนอน แปด ตารางเมตร ห้องนั่งเล่นอีก แปด ตารางเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อมาทีเดียวมันให้มาทั้งสองชุดนะครับ ไม่ว่าจะกางห้องนอนอย่างเดียว หรือว่าจะกางห้องนอนแล้วต่อห้องนั่งเล่นนะครับนะก็ข้างหลังผมเลยนะใหญ่ๆข้างหลังผมเลยนะครับ ไปดูกันนะครับสำหรับจุดแรกนะที่ผมจะให้ดูนะครับ ที่ว่ามันแตกต่างจากคนอื่นนะ ตัวนี้นะฮะอัปเดตมาใหม่นะครับ ตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นบาน ประตูข้างๆ ห้องนั่งเล่นนะสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินแบบชิลๆกินเลอะๆนะกินผัด บางคนก็ไม่อยากแบบเอาหมูกระทะมานั่งกินในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถมานั่งตรงห้องโปร่งๆนี้ได้นะ ตัวข้างๆเนี่ยแถมนะครับ แถม ที พี ยู แผ่นใสนะครับ สามารถแปะได้เวลาฝนตกเราก็จะนั่งดูฝนใช่ปะนั่งดูคนอื่นเขาวิ่งเล่นกันนะแล้วแล้วเราก็นั่งชิลอยู่ในอยู่ในข้างใน ง่ายมากนะ ไม่ถึงห้านาทีเสร็จนะครับสำหรับห้องเสริม ผมจะบอกว่าห้องเสริมเนี่ยสามารถต่อได้อีกนะ ต่อได้อีก นะครับ ต่อได้อีกเลย แล้วก็มีปล่องไฟ อ่า ทีเด็ดของห้องเสริมนะครับ อืม ประตูจะมีฝั่งเดียวนะ เพราะเพราะอีกฝั่งหนึ่งมันเกาะกับชาวบ้านเนาะ ทีเด็ดของตัว หน้าต่างที่อัปเกรดใหม่นะครับ ถ้าใครสั่งซื้อตอนนี้จะได้ตัวอัปเกรดแล้วนะครับ หน้าต่างใหญ่มาก ใหญ่โคตรๆเลยอ่ะ ไม่รู้เห็นป่ะ คือมันใหญ่เกือบจะ หลังนึงอ่ะ แน่นอนนะฮะว่ามันมีเจ้า ที พี ยู นะครับ ซึ่งเป็นแผ่นใสนะครับ ถ้าหน้าฝนเราอยากติด ที พี ยู แล้วเราเปิดแอร์ข้างใน ก็เอา ที พี ยู มาติดกับตรงนี้นะครับ ติดตุ๊กแกแล้วก็รูดซิปนะครับ ตรงนี้จะเปิดโล่งก็ได้นะฮะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นมุ้งนะ มุ้งอย่างดีนะ แต่ข้อเสียคือลมไม่ค่อยเข้านะครับ นะ มุ้งอย่างดีเลย กันแมลงได้แน่นอนนะ สามารถเปิดโล่งก็ได้นะ เราสามารถเดินเข้าฝั่งนี้เลยก็ได้นะครับนะ ผมให้ดู นี่ผมสามารถเดินเข้าฝั่งนี้ก็ได้เลยนะ นี่เป็นไงปุ๊บเข้าไปได้ ตัวเนี้ยก็จะสามารถเปิดโล่งได้นะครับ เปิดโล่งได้แล้วก็มีมุ้งนะครับ แล้วก็มีทึบ แล้วก็มี ที พี ยู นะครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็นออนนิ่ง ก็ใช้เสาต่อขึ้นมา ก็ดูสวยดีนะครับ เวลากลัวฝนสาดเข้ามานะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอัปเกรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือด้านขวา ก็จะมีให้เท่ากันนะครับสำหรับซ้ายกับขวา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นนะ อันนี้เป็นตัวในส่วนของห้องเสริมนะครับ
การประกอบห้องเสริมเนี่ย มันก็ไม่ยากอะไรเลยนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะยากด้วยนะ แต่ว่าเราก็แค่รูดซิปเข้าไปเว้ย แล้วเราก็มันจะมีวาล์วให้ปั๊มลม เราก็ปั๊มลมเข้าไป แค่นี้เลยนะครับ นะแล้วมันก็ตึงเป็นแบบเป็นห้องเสริมแบบนี้เลย
อ่ะต่อไปห้องนอนห้องนอนเนี่ยแปดตารางเมตรนะครับ เรา Mars08 นะก็จะแถมมาอยู่แล้ว ก็จะมีสมอหนึ่งสองสามสี่ ด้านหน้าสี่นะครับ สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสองสี่สี่สิบหกนะครับ แล้วก็มีด้านหน้าเนี่ยจะมีหน้าต่างกับประตูนะครับ นะจำให้ดีนะหน้าต่างกับประตู นะนี้หน้าต่างมันก็จะเป็นลักษณะของเคบินเห็นไหมเปิดมาน่ารักน่ารักอืม อันนี้คือหน้าต่างกับประตู แล้วก็มีช่องลมตรงนี้นะครับ เออแปะเอาไว้ นี่ นี่คือด้านหน้ามีตีนตุ๊กแกนะ ทุกคนไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวงูเงอหรืออะไรเลื้อยเข้าไปนะครับ อ่าเป็นมุ้งนะ เป็นทึบแล้วก็เป็นมุ้ง สามารถต่อห้องเสริม ฝั่งนี้ก็ได้ หรือฝั่งนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็วาล์วตรงนี้จะมีตีนตุ๊กแกให้แปะนะครับ ก็คิดว่าหลายคนน่าจะหายสงสัยแล้ว นะ ตรงนี้ก็เข้าไป โอ อาร์ นะดูดีๆนะมีแผ่นใส ที พี ยู ล็อกข้างบนมีช่องปล่องควันคาร์บอนมอนอกไซด์ นะครับ เสานะครับนี่เสา พี วี ซี นะรับประกันห้าปีนะครับ ถ้ามีปัญหาก็ส่งเคลมนะตัวนี้ตรงพื้นในห้องเป็นพื้นยางเป็น พี วี ซี เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับ นี่ความโปร่งโล่งสบาย อ่าเป็นไงใหญ่ไหม ใหญ่ด้วย โคตรใหญ่แล้วก็ สามเมตรยี่สิบนะคูณ สองจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นวางเตียงสนามวางอะไรสบายเลยนะครับ เนี่ยผมยืนยังได้เลยแล้วตรงนี้มีที่แขวนไฟด้วยนะ เห็นป่ะเออ ตรงนี้หน้าต่างปิดได้นะครับใครอยากปิดก็ปิดได้แต่ผม ชอบแสงสว่างนะครับตรงนี้ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีลูกเล่นนิดนึงนะครับเป็นโมนะครับเขาเรียกว่าโมเอาไว้แขวนของนะ เห็นไหมห้องนอนเนี่ย ตัวหน้าต่างมันจะเล็กลงละเพราะมันเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนมันควรจะ private นะ private แบบนี้คือดีแล้วนะครับ ห้องนอนก็เหมือนกันนะครับ เป็นมุ้งแล้วก็เป็นแผ่นใส นะแล้วก็เป็นแผ่นทึบนะแปะได้หมด ทำได้หมดออกแบบได้หมดแล้วแต่จะจินตนาการนะครับ คือไอ้ห้องนอนเนี่ยผมจะบอกก่อนห้องนอนมันจะมีอยู่ สองฝั่งใช่ไหม ด้านหน้ากับด้านหลัง เราจะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้า ด้านไหนเป็นด้านหลังก็ได้นะครับ มันจะ connect กันโดยซิปนะครับ เพราะฉะนั้นเต็นท์มันจะตึงนะครับ แล้วห้องเสริมที่ให้มาในชุดเนี่ยเป็นผ้า ที ซี ด้วยคือโคตรคุ้มนะครับ นี่ต่อรูดซิปลื่นมากเลยนะ เป็นซิป วาย เค เค นะ ผมรูดปื๊ดแล้วก็ปิดเอาไว้ปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็จะตึงนะ มันออกแบบมาแล้ว ดีมากๆนะสำหรับ ห้องเสริมของมันนะ อีกตัวหนึ่ง ที่คนหลายคนสงสัยกันนะครับ ที่หลายคนสงสัยกันเยอะมากนะ ก็เป็นตัวนี้นะครับ อ่า เป็นท่อแอร์นะครับ ท่อแอร์ตรงนี้ หลายคนถามพี่มีท่อแอร์หรือเปล่าอ่ะผมบอกเลยว่าขนาดท่อแอร์เนี่ยหกเมตรหกนิ้วใส่ได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเอาท่อลมร้อนท่อลมอะไรเงี้ยนะแล้วตรงหูตรงหูมันก็มีที่รัดให้ด้วยนะแล้วจบในตัวเดียว เดี๋ยวผมจะต่อท่อแอร์ให้ดูด้วยนะครับ เราก็สามารถต่อท่อได้สองท่อนะครับ เต็มที่เนาะก็อยู่สบายอะนะ แล้วก็ปิดให้เรียบร้อยถ้าเราไม่ใช้นะครับ นี่มันก็จะมีตีนตุ๊กแกซีลให้แบบเสร็จหมดเลยนะครับ ดีตรงนี้มีเชือกให้โอ้โหอย่างดีอ่ะครบ ตรงนี้ก็มีโลโก้ Mars08 ตรงใต้พวกหน้าบานต่างๆเนี่ยจะมีตีนตุ๊กแกให้เสมอนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อเสียจากเนเจอร์ไฮนะครับ ที่เขาไม่ยอมทำมาเนาะผมเลือกฝั่งนี้นะครับ เป็นหลังบ้านนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเลยต่ออีกฝั่งหนึ่งนะผมเลือก ฝั่งนี้หลังบ้าน ตรงนี้ก็เปิดบานใหญ่นะครับ แล้วก็บานมุ้งหรือว่าเปิดโล่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปนอน เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างใน เดี๋ยวมาดูข้างในกัน แล้วหลายคนนะจะกลัวกลัวว่าแบบเฮ้ยเสาลมมันจะรั่วง่ายหรือเปล่านะครับนะคือผมบอกก่อนเลยว่าเสาลมที่เป็น พี วี ซี เนี่ยโอกาสแตกนี่น้อยมากนะครับ การจะแตกได้เนี่ยคือ มันต้องมีคนเอามีดไปแทงอะอะไรอย่างนั้นนะครับ การที่แบบไปกระเทาะหินเนี่ยซึ่งเสามันไม่ได้ออกแบบมาให้มันเสามันอยู่พื้นอย่างเงี้ยเออเสาไม่ได้ออกแบบอยู่ตรงพื้นเลยนะเห็นว่าส่วนที่แตะพื้นน่ะน้อยมากแค่สี่จุด นะเพราะฉะนั้นโอกาสแตกนี้ยากมากนะครับ แต่ถ้าแตกก็ง่ายๆครับ ก็เอาไปปะนะครับนะผมทิ้งร้านไว้ให้ตรงนี้นะครับ ถ้าใครเสาแตกก็เอาไปปะได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะมีรูให้ใส่ปล่องคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วเผื่อใครหนาวนะ แล้วก็ตรงนี้ นะมันจะมีตัวรัดนะเราก็แกะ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 แล้วก็เอาเสาออกไปปะออกไปปะนะแล้วก็เอามาใส่ใหม่ ง่ายครับแค่นี้ครับห้องนอนประมาณ แปด ตารางเมตรนะครับแล้วห้องนั่งเล่นอีก แปด ตารางเมตรนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูโดยรวมนะครับ
ขอผมพูดเรื่องกันฝนหน่อยนะครับ หลายคนก็อาจจะแบบว่าอ่ากลัวเรื่องฝนนะกลัวมากสำหรับผ้า ที ซี นี่นะ เพราะว่า ผ้า ที ซี เนี่ยมันออกแบบมาให้รับน้ำหนักได้แค่ หนึ่งพันมิลลิเมตรนะครับ หมายความว่าน้ำ หนึ่งพันมิลลิเมตรอะแรงดันอะมันดันลงไปอะหนึ่ง หนึ่งพันมิลลิเมตรอะเออความสูง แต่ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันก็กันฝนนะ ฝนตกแรงมากนะทริปที่ผมไป test อะ มันก็กันได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นนะ แต่ว่ายังไงเขาก็มี rain cover ให้อยู่แล้วนะครับ ก็ติดไปถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องคลุมครับ ปล่อยไปเลยฮะ มันไม่ได้ ไหลแรงตกขนาดนั้นนะครับ บ้านเราเนาะยกเว้นว่าพายุมาจริงๆนะก็ไม่ต้องซีเรียสมากหรือว่าใครมีเด็กเล็กนะ ก็คลุม rain cover นะครับ เพราะว่าละอองมันก็เข้าอยู่แล้ว แต่ของผมไม่มีเปียกสักอย่างครับ แห้งกริบเลย
โอเคก็เป็นไงกันบ้างครับกับเต็นท์ Mars ศูนย์แปด ตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่านะแต่สำหรับผมอะผมบอกเลยว่าเหมาะกับครอบครัวนะครับถ้าไปคนเดียวนี่ไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าไปกับครอบครัวมีน้องหมาหรือมีลูก นะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับ Mars ศูนย์แปด นะครับคือมีสีดำสีเทาสีแทนสีเขียวแล้วก็สี multicam นะครับ ก็ ถามว่าซื้อแยกได้ไหมแยกไม่ได้นะ มันมาเป็นชุดนะครับนะสำหรับชุดข้างหลังผมบึ้มบึ้มฝนตกไม่ต้องกลัวนะครับฝนเนี่ยเดี๋ยวเขาแถม rain cover มาให้เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยนะฮะนะก็อย่าลืมนะเดี๋ยววันหลังผมจะเอาเต็นท์มารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกอยากดูตัวไหนก็อย่าลืมเม้นข้างล่างคุยกันนะครับนะแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ